เอาละพร้อมแล้วค่ะ ไปกันเลยกับ Lady Duo โอ้
ดู โอโอโห
โห I love Thailand
I love you Thailand
I love Thailand Lady Duo ค่ะ
อืม I love Thailand โอ
jingle ไม่ยอมไป
้
Lady Duo.
มาแล้ว Lady Duo โอ้โห
มา แล้วมาแล้ว
I love Thailand แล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 
ลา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  เมื่อกี้เข้า
สวัสดีพี่เล็ก
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
วันนี้เข้ามาพร้อมกับเพลง ขอบพระคุณประเทศเกิดมาเป็นคนไทย
อ่า คนไทย
พี่ป้อมพี่โต๊ะสมัยเราใช่ไหมสมัยเราจัดรายการ
อ่าใช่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  ใช่ค่ะ
แล้วก็มีพี่หลังนะ พี่หลังร็อกเคสตรา
รักเธอประเทศไทย
อ่าสาบานจะไม่
เสียเธอ
อ่า <laughs>
ใช่ไหมใช่ไหม พูดแล้วแบบไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
เออ นะ
อืม ก็ก็ คือเห็นภาพเมื่อวันเสาร์
ค่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่รับน้องโอปอล
โอ้
อ่า
ชื่นชมมากเลย
กลับประเทศ
มันมีความรู้สึกว่าเราได้ใส่มงกุฎเองเลยพี่ถึงมีความรู้สึกอย่างนั้นเลยอ่ะโอ้
อ๋อเหรอ
เหมือนมงลงไงไม่รู้
ก็อยู่แล้วอะเพราะว่าปุ้มปุ้มได้ไงหุ่นเหินได้อะหุ่นเหินได้แต่แต่พี่ไม่คิด
ฮะ ได้เหรอ วัยปูน ปูนนี่ยังได้เหรอ
ไม่หุ่นเหินก็เออมีมงอะไรเงี้ยแต่พี่ไม่เคยคิดอะ
เออ
<laughs> ว่าตัวเม็ดครึ่งนี้ไม่คิดเลยนะเรื่องมงกุฎ
ปกติก็แค่ไม่สามสิบแหละแล้วยอมยอมออกอากาศก็ไม่ครึ่งอ่ะยอมยอม
<laughs> เม็ดครึ่งมันเกินนิดนึงไม่ใช่ครึ่งเป๊ะอืมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรา
อ๋อเกินด้วย เออ
เราถ้าถ้าย้อนกลับไปนะ
อ่าฮะ
พูดถึงน้อง
โอปอ
สุชาตาน้องโอปอนะ
อ่า
คือคือมองดูเธอแล้วขนาดคุณจูเลีย
ค่ะ
คุณจูคุณป้าจูที่เราเรียกกันนะ
อ่าอ่า
ยังชื่นชมอ่ะยังแบบโอ้ยไปไหนจับมือกันถึงนะ
ใช่
นะก็คือเขายังชื่นชมขนาดนี้ก็เลยไปคิดเอ๊ะเราชื่นชมอะไรกับกับน้องโอปอแน่นอนแหละความสวยมาก่อน
อ่าฮะ แต่สวยมากนะ
ใช่ไหมอ่าสวยความสวยแล้ว
สวย
แล้วเป็นไทยอ่ะเป็นคนไทยแท้
อ่าใช่ใช่ใช่
หน้าไทยแท้ๆเลยนะหน้าไทยเลยแล้วก็ผิวออกแทนๆ
หน้าไทยใช่ อ่า
ใช่ไหมคะแล้วต่อมาก็คือกึ๋นน่ะกึ๋น
สมอง
เออ
เออ
สมองของ
พูดกึ๋นแล้วหิว <laughs> นึกถึงกึ๋นไก่
<laughs> คือสมองแล้วก็ใจอ่ะมันมันมารวมกันแล้ว
อ่า อืม
สิ่งที่เธอถ่ายทอดออกมามันมาจากใจอ่ะ
ใช่
ซึ่งเราสัมผัสได้
ค่ะ
เราสัมผัสได้ว่า คนเนี้ยออกมาจากใจ
อืม
ออกมาจากใจแล้วเวลาที่เธอขอบคุณทุกๆคนน่ะ
ค่ะ
ขอบคุณประเทศอ่ะ
อ่า
ขอบคุณขอบคุณทุกอย่างที่คือคือคนเราเนี่ยเราไม่ได้แบบโอ้โห ปึ้งขึ้นมาเป็นฟองน้ำปึ้งขึ้นมาคนเดียวอ่ะ
เออ ไม่ได้ดีดขึ้นมาจากอะไรก็ไม่รู้ว่าคือมันต้องมีพื้นฐานไง
ใช่ ใช่
แล้วก็พื้นฐานก็คือนางเป็นคนไทย เกิดในประเทศไทย
อ๋อ ถูกต้องคุณแม่สวยมาก
สวย
คุณแม่สวยจริงๆ
อืมน่าจะจับคุณแม่ประกวดด้วยเนาะ
<laughs> คุณแม่แบบโอ้สวยอะไรขนาดนี้ แล้วก็
ถึงลูก ลูกได้มาหมดเลยไง
ใช่ แล้วคุณแม่ก็ถ่ายทอดหล่อหลอมกล่อมเกลาลูก
เออ
แล้วสิ่งที่เขาโดนตาโดนใจคนทั้งประเทศแล้วทั้งโลกเนี่ยก็คือกิริยาวาจาที่งดงาม
อืม
ท่วงทีที่มีสง่า
ค่ะ
ค่อยๆพูดค่อยๆจา
อา
ฉะฉาน ค่อยๆมองคนและสบตาคน
เออ
คนที่อยู่ข้างหน้าเธอเป็นคนพิเศษเสมอ นี่เป็นคำพูดของท่านแม่ชีสันสนีนะ
อา ค่ะ
คน คนข้างหน้าเป็นคนพิเศษเสมอ
พี่เล็กพิเศษสำหรับหนูค่ะ
อ่า ถูกต้อง
<chuckles> ปิ๊งๆ
เช่นกัน ปุ้มก็เป็นคนพิเศษสำหรับพี่
<chuckles> ค่ะ
คือคนเราต้อง เราต้องให้เกียรติ เราต้องให้ใจกับคนที่อยู่ข้างหน้าเราก่อน
อาค่ะ
ขณะที่เรากำลังคุยกับเขาเนี่ย โอ้ คุยไปเล่นมือถือไป
ไม่โอเค
ขนาดระดับประเทศอะไรยังคุยไปเล่นมือถือมันไม่ได้
เออ ไม่ได้ๆอืม
แม้เราก็เหมือนกันเราต้องวางก่อน ถ้า ถ้า ถ้าจะคุยกันนะต้องวางแล้วก็คือสนใจเฉพาะคนที่อยู่ข้างหน้า
ค่ะ อา
อันนี้เป็นการให้เกียรติแล้วก็เป็น เป็นมารยาททางสังคมด้วย
อืม บางทีถ้าเราคุยกับใครเนี่ย อีกคนมัวแต่เล่นมือถือ หรือมองอะไรก็ไม่รู้
อืม
อย่างเงี้ย
ใช่
มันรู้สึกไงอะ
เออ ก็ก็พอแล้วนะ
ใช่ไหม
โอเคนะคะสวัสดี
เออ
พอแล้วจบ <chuckles> อืม
ใช่ไหม ก็เหมือนกัน คือเราไม่ชอบแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราอย่าทำแบบนี้กับคนอื่น
ใช่ อืม ถ้าเรากลับไปมอง ค่อยๆมอง ค่อยๆแกะ แกะดูนะ เราจะเห็นว่า อ๋อ นี่แหละ คือบุคลิกของคนไทยแท้
จริง
พอดีน้อง
มารยาทเนี่ยยังไท๊ไทยเลยนะ
เออ อืม คือไทยแท้ แต่เวลาที่อยู่บนเวทีที่เธอต้องทำหน้าที่
อะฮะ
ทำหน้าที่ยังไงล่ะ ประกวดนางงามก็ต้องมีชุดว่ายน้ำ
อา
ต้องโชว์ส่วนเว้าส่วนโค้งโชว์สรีระ
อืม ค่ะ
ให้กรรมการได้เห็นได้ตัดสิน
ค่ะ
ก็เหมือนกับน้องลิซ่า
อา ๆ ๆ
ไปไหนมาไหนคนก็ชื่นชม
อื
เพราะว่าเธอ
ม มีมารยาทของคนไทย
ใช่ อ่อนน้อมถ่อมตนขอบคุณค่ะ
อา
และไม่ลืมที่จะขอบคุณประเทศไทย
เออ ถึงแม้เธอจะมีท่าเก็บรองเท้าแบบนี้ก็เถอะ
ขอบคุณ
<chuckles>
<laughs> ไปเป็นไวรัลจริงๆ <laughs> ถึงแม้ว่าอยู่บนเวทีเธอจะโอ้โห แบบ
เออ มีเซกซีมีอะไรก็ตามแต่ว่าโดยเนื้อแท้ของความเป็นลิซ่าเนี่ย
อ๋อ ใช่ ใช่
ก็คือ ก็เหมือนกับน้องโอปอล์
อ่า อันนั้นคือสิ่งที่เธอทำตามหน้าที่ของเธอตามบทบาท
อาใช่
พอพูดถึงบทบาทและหน้าที่นะปุ้มเนาะ
ค่ะ
คนเราถ้าสำนึกถึงบทบาทและหน้าที่
อืม
ว่าหน้าที่ของฉันคืออะไร
ค่ะ
บทบาทของฉันคืออะไร
อา
โอ้โห จบ จบ
แล้วก็ทำหน้าที่
อ่า
ของเราเนี่ยให้ดีที่สุด
ใช่
ให้สมกับบทบาท
ใช่
ที่เราได้รับ ให้สมกับหมวกที่เรากำลังใส่อยู่
อ่า แล้วมัน มัน มันจบนะ เนื่องจากว่าถ้าคนเรารู้บทบาทรู้หน้าที่ของตัวเองเนี่ย
อืม
ตั้งแต่เด็กเล็กเลย
ค่ะ
หนู หนูเด็กใช่ไหม
อา
หนูหน้าที่คือกินกับนอน
อะฮะ
กินกับนอนแบบเบาะ กินกับนอนอย่างเดียวเลย
ค่ะ
ถ้าหิวหนูก็แอะแง่แง่แง่ขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะแม่ก็ให้นมกินละ
เออ ๆ
หนูทำหน้าที่อย่างนี้อย่างเดียว กินกับนอน กินกับนอน
เด็กเด็กอะไรนะ
กินกับนอน
ร้อง <chuckles>
<laughs>
มีด้วยเหรอ? <chuckles>
ไม่ บางเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้ร้องดังไง เขาแง่แง่แง่ขึ้นมาแหละ
เออ อ๋อ
รู้แล้ว
<chuckles> เคยได้ยิน
<laughs> ก็รู้แล้ว
โอ๊ย โอ๊
อ๋อพอดีไม่เคยมีเด็กอยู่ที่บ้าน
แง่แง่มันเสียงจิ้งจกไงไม่รู้
ใช่ใช่ใช่ว่าที่บ้านมีแต่จิ้งจก ก็นี่แหละกินนอนกินนอนเหมือนดักแด้
อ่า
ใช่ไหมเหมือนตัวหนอนอ่ะเขาก็เนี่ยแค่นี้แล้วเสร็จแล้วเขาก็อ้าวบำรุงดูแลรักษาตัวเองก็ค่อยๆขยับขยับขึ้นมาทำหน้าที่ของตัวเอง
ค่ะอืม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  ค่ะ อ่าฮะ
ให้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม
ค่ะ
เนาะแล้วสิ่งที่เมื่อวานคุยกับน้องๆเหมือนกันบอกว่าจริงๆแล้วน้องๆนะ
อือฮึ
น้องๆไม่ต้องขอบคุณบริษัทหรอก
ค่ะ
อ่าพี่คุยอย่างนี้จริงๆพี่บอกไม่ต้องขอบคุณบริษัทหรอกไม่ต้องคิดว่าเอ้ยจะบุญคุณบริษัทหรอก
อืม อือฮึ
ทำให้ตัวเองก่อน
อ่า
ทำให้ตัวเองให้ได้ก่อน
ค่ะ
ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์แบบก่อนในความรับผิดชอบในอะไรต่างๆนานาของตัวเองให้ให้ให้เต็มที่ก่อนนั่นแหละนั่นแหละคือการได้ตอบแทน
อ่าฮะ อืม
สิ่งที่ที่เราอยู่แล้ว
อืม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 
ใช่ไหมทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดรับผิดชอบหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดไม่มีทุจริตไม่มีนอกไม่มีในไม่มีแอบแวบไม่มีป่วยทิพย์ไม่มีอะไรเงี้ยเนี่ยจบละ
ใช่ใช่ อ่า อ่า ทำงานให้เต็มที่
ทำงานให้เต็มที่ในขณะที่เรากำลังอยู่ตรงเนี้ยเราทำงานให้เต็มที่อันนั้นแหละบริษัทก็ได้แล้ว
อืม ค่ะ อ่า
แล้วเมื่อบริษัทได้กลับมาหาเราอีก
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนมีหน้าที่เหมือนกันค่ะระดับระดับขึ้นมาเป็นประเทศ
อ่า
อ่าเป็นประเทศ
ค่ะ
ก็เหมือนกันคุณไม่ต้องถามว่าประเทศจะให้อะไรคุณ
อ่าถามด้วยว่าเราให้อะไรประเทศบ้าง
เออ ถูกเพราะอะไรเพราะแม้แต่ แม้แต่ แม้แต่อะไรล่ะแม้แต่
ว่าไงคะน้องๆน้องเข้ามาเลยค่ะน้องออนนี่เข้ามาเข้ามา
แม้แต่
สวัสดีค่ะว่าไงจ้ามิส
จ้าสวัสดีค่ะ
มีเซอร์ไพรส์ค่ะ
ออนนี่
อ๋อคุณภัทรดนัย
ใช่
อินทรพงษ์นุวัฒน์
ที่จะ มอบกันจะมานั่งคุยได้เลย
อุ้ยตายเหรอคะโอ้โหดีใจจัง
อ๋อ
เลยได้ดูว่าโอ้โหเรื่องราวดี
อ๋อ
อ๋อ
ได้เลยได้เลย
บุญคุณประเทศ
นะ
ใช่ไหมคือทำหน้าที่ของตัวเองอ่ะ
คือ ใช่ใช่
ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเอง
ใช่มีโอกาสให้ก็ให้
อ่าถูกถูก
ถ้าไม่มีโอกาสให้เนี่ยก็คือคนเราเนี่ยสามารถจะทำอะไรที่ดีเนี่ยสารพัดเรื่อง
ถูกต้อง ทำให้ในสิ่งที่เราให้ได้แม้แต่อย่างที่เราคุยกันว่าแค่รอยยิ้มใช่ไหมน้องหนึ่งจริงๆเขาชื่อน้องหนึ่งนะ
อืม เออแต่กลายเป็นน้องไฝเพราะมีสัญลักษณ์เป็นไฝนำโชค
เป็น เป็นฉายาที่เพื่อนๆเรียกเหมือนทาโร่เขาไม่ได้อ้วนนะทาโร่สมส่วนนะ
อ่า ทาโร่ไม่อ้วนไม่อ้วนกำลังน่ารัก
ใช่กำลังจุ๋มจิ๋มก็เรียกอ้วนหมดเลยอ่ะ
อ่า จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋ม
<laughs> ก็คนเรียกเขาอ้วนก็งงทำไมเรียกทาโร่อ้วน
เดี๋ยวก่อนทาโร่ขอขอมาอีกตัวหนึ่งทาโร่
อ๋อ
ขอมาอีกตัวหนึ่งด้วย
ๆค่ะเขาบอกว่าใช้ด้วยกันเป็นไมโคร
อามาสระโอเคอย่างนี้ได้
อ๋ออีกตัวหนึ่งไม่ อืมโอเคโอเค
อย่างนี้ได้เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเราสดสดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
โอ้แบบว่ามาแบบ
อ๋อ
สดสดเลย
สดมากครับ
สดเลย
จริงๆครับ
สดจริง
เรากำลังพูดถึงบุญบุญคุณประเทศกันอยู่ค่ะคุณภัทรดนัยเดี๋ยวเราแนะนำให้ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ค่ะ อ่า คุณภัทรดนัยอินทรพงษ์นุวัฒน์นะคะเป็นรองผู้อำนวยการสำนักบริหารแบรนด์องค์กรเอ่อของบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชนถูกไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับผมใช่
ถูกต้องนะคะ
ซึ่งซึ่งโอ้โหเกื้อกูลมากในเรื่องของอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ช่วยชีวิต Give Never Stop กับโครงการนี้
จริงๆแล้วคุณผู้ฟังเราเนี่ยจะคุ้นมากกับกับกรุงเทพประกันภัยเพราะว่าเป็นผู้ให้มาตลอดเลยนะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะแล้วคนนี้คือคนใช้เสียงอ่านสปอต
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
กรุงเทพประกันภัย
อ่า
แค่คุณ
ทุกย่างก้าว
โอ้โห
นะ
ขอบมากครับผมครับ
เรากำลังคุยกันเรื่องนี้ว่าว่าอะไรที่เป็นที่เราอยู่ตรงนี้เราทำหน้าที่ของเราอย่างอย่างถูกต้องรู้บทบาทของตัวเองแล้วตัวเองก็ทำไปแล้วตรงนั้นแหละคือถ้าอ่านในสังคมในครอบครัวก่อนเนาะในครอบครัวเราก็มีหน้าที่เป็นลูกนี่เรามีบทบาทเป็นลูกแล้วก็ทำหน้าที่ของเราเป็นลูก
ครับผม อือฮึ ครับผม
ค่ะ
พ่อแม่ก็ทำหน้าที่ของตัวเอง
อ่า
แล้วก็ขยับขึ้นมาออกจากสังคมมาอยู่ในสังคมเราก็ทำหน้าที่อะไรในสังคม
ค่ะ
เราก็ทำอย่างนี้ในบริษัทเมื่อเมื่อสักครู่คุยว่าเออคุยกับน้องๆที่ที่ที่ทีมงานเราบอกว่าไม่ต้องบอกหรอกว่าจะมาตอบแทนบุญคุณบริษัทไม่ต้องไม่ต้องเอาเพื่อตัวเองก่อนคิดให้ตัวเองก่อน
ครับ
ค่ะ
ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก่อนแล้วบริษัทได้
ครับ
แล้วเมื่อบริษัทได้กลับมาที่เราอีก
ใช่
ก็เหมือนประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เช่นกันอย่างกรุงเทพประกันภัยเห็นเห็นเราเป็นเรียกว่าเป็นเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นกัลยาณมิตร
เป็นพันธมิตรกัน
เป็นพันธมิตรที่ดีกับเรานะคะเออเห็นเราทำทำตรงเนี้ยเราไม่ทิ้งผู้ป่วยให้เดียวดายอยู่ในสังคม
อ่าเป็นพันธมิตรค่ะ
ครับผม
ทางกรุงเทพประกันภัยก็ไม่รีรอเลยไม่รีรอที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยที่เราจะได้ได้บอกต่อกับสังคมคือมีอะไรบ้างคะคุณภัทรดนัย
ครับ อ๋อโอเคจริงๆต้องบอกว่าเอ่อเราทำโครงการร่วมกันมาเป็นเวลากว่าสิบปีแล้วนะครับทำอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าโครงการนี้ครับเป็นเป็นหนึ่งในแกนหลักของ ซี เอส อาร์ ที่ทางบริษัททำมานะฮะเรามีประมาณแปดแกนนะครับหลายๆแกนเช่นด้านสาธารณประโยชน์ต่างๆนะด้านสังคมอ่าด้านสาธารณสุขอะไรต่างๆนะครับอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแกนหนึ่งที่เรามุ่งเน้นอยู่นะครับผมแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ช่วงสองสามปีหลังนะครับเราหันมาให้ความสนใจเรื่องของผู้ด้อยโอกาสมากขึ้นนะครับอย่างปีที่แล้วเราทำกับ
อืม ค่ะ
ชุมชนทัดกวางนะครับเป็น
อืม
ผู้ไร้ที่พึ่งนะครับ
ค่ะ
ปีนี้เราก็มีเรื่องของตัวสถานสงเคราะห์เด็กนะครับบ้านมหาราชนะครับเป็นบ้านเด็กกำพร้านะฮะแล้วก็อย่างช่วงเดือนหน้านะครับเราก็จะมีกิจกรรมกับบ้านบางแคด้วย
ค่ะ อืม
นะครับผมแล้วก็อย่างเงี้ยครับเราทำกิจกรรมพวกนี้ต่อเนื่องไปนะฮะก็
อืม
ค่ะ
อีกมาสองปีเราก็ครบรอบแปดสิบปีนะ
ค่ะ
อื
ครับแล้วก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องครับผม
ม ค่ะ อายุของบริษัทบ่งบอกถึงความไว้วางใจของคนในสังคมใช่ไหม
อืม
ใช่
แล้วก็ไม่ไม่ทอดทิ้งไม่ไม่ทิ้งใครอยู่ข้างหลัง
ใช่ครับเป็นนโยบายของท่านผู้บริหารครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมที่ที่ท่านมีเจตนารมณ์ว่าอยากให้ทีมงานเราทำด้านนี้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ครับ
อืม
โดยเฉพาะเมื่อกี้ที่คุณภัทรดนัยพูดถึงว่าผู้ด้อยโอกาส ซึ่งจริงๆแล้วผู้ด้อยโอกาสในสังคมเราก็
ใช่ครับมีมีหลากหลายครับอย่างเช่นพอเราเริ่มทำโปรเจกต์เนี่ยครับเราก็
ค่ะ
พอหาข้อมูลเพิ่มเติมครับมีตั้งแต่ ทุกวัยเลย
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่เด็กนะครับ วัยกลางคนผู้สูงผู้สูงวัยต่างๆเราก็ต้องช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกๆด้านครับ
ค่ะ
อืม
แล้วเมื่อสักครู่ก่อนคุณภัทรดนัยมาเราคุยถึงน้องโอปอลน้องสุชาตามิสเวิลด์ความภาคภูมิใจของไทย
ค่ะ
ครับผม
ในฐานะผู้ชายชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
จริงๆอ่ะถ้าบอกว่าทุกวันนี้ในการในการในการเห็นในสังคมผมว่าผู้หญิงฉลาดนะครับ
ค่ะ
อืม
อา
ที่ช่วยเหลือตัวเองได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นภาพภาพใหญ่ๆที่
อืม
ค่ะ
เป็นไอเดียสำหรับทุกคนมากกว่านะครับผม
อืมค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะแล้วคิดว่าคุณสุชาตาเนี่ยในมุมมองของคุณภัทรดนัย
ครับ
เห็นว่าเออเหมาะสมกับมงจริงๆตรงไหนบ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่าน้องมีไหวพริบมาก
ค่ะ
นะครับมีมีจริงๆความสวยอันนั้นอ่ะอันนั้นเราเราเกินจุดละนะอยู่แล้วนะครับ
อืม อยู่แล้ว นั่นอยู่แล้วอา
ผมว่าความไหวพริบนะครับการวางตัวนะฮะที่มีทาง
อืม ค่ะ
balance เรื่องของความความนอบน้อมนะครับความอ่อนหวานแล้วก็ความฉลาด
ค่ะ
อันนี้เป็นผมว่าเป็นเป็นจุดที่ทำให้เขาชนะมาได้
เนาะ
อืม เพราะว่าจริง
ชนะใจ
ๆเนี่ยคนที่ไปยืนจุดนั้นเนี่ย ปุ้มว่าสวยทุกคน
สวยทุกคนครับ
ใช่ไหมคะ แต่ว่านี่แหละค่ะ สวยจากข้างในเนาะ สิ่งดี
อืม
ๆ ข้างในเนี่ย โอ้ น้องนี่ฉายแววออกมามากเลย
ใช่ใช่เหมือนกับที่เราได้รู้จักคุ้นเคยกับกรุงเทพประกันภัย มาโดยตลอดกว่าสิบปีที่เกื้อกูลเราในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ทำให้โครงการของเราเนี่ยไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆ
ครับผม
และสมแล้วที่กรุงเทพประกันภัยเองก็อยู่มาแปดสิบปีได้รับความไว้วางใจมาโดยตลอด
อืม ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องราวของกรุงเทพประกันภัยนอกจากที่ตอนนี้เรามองตรงจุดนี้ละเรื่องของผู้ด้อยโอกาสในสังคมแล้วอะไรที่จะขยายต่อ
จริงๆต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับเรื่องของการทำประโยชน์เพื่อสังคมครับเราเราทำอย่างต่อเนื่องนะ
ค่ะ
แต่ละแต่ละแกนที่เราตั้งไว้ครับมันไม่ได้ fix ว่าต้องต้องตายตัวแบบนี้นะครับ
อืม
อืม ค่ะ
จริงๆเราเพิ่งเพิ่มมาหนึ่งแกนเมื่อสักสองสามปีที่แล้วนะจริงๆต้องบอกว่าเรามองบริบทมากกว่าว่าในในภาพรวมของสังคมต้องการอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อย่างอย่างบางเรื่องอาจอยู่ในแกนเดิมแต่เราขยายเรื่องมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นเมื่อสองปีที่แล้ว
อืม
เราเห็นปัญหาในสังคมเรื่องของผู้ป่วยซึมเศร้า
อืมค่ะ
ก็เป็นจุดที่มาที่ไปว่าเราเริ่มขยายนะฮะเริ่มทำโครงการกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับผมเรื่องของตัวสร้าง
ค่ะ ค่ะ
awareness ให้คนไทยรับรู้รับทราบมากขึ้นว่าโรค
อืม
ค่ะ
ซึมเศร้าเป็นยังไงเราอยู่ร่วมกับเขาได้ยังไงดูแลเขาได้ยังไงคำพูดอะไรที่ต้องห้ามหรือไม่ควรพูดทำให้เขารู้สึกดีอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
เราทำเรื่อง awareness นะครับแล้วก็เราทำอย่างต่อเนื่องไปประมาณสองปีแล้วนะฮะให้คนรู้จักเรื่องพวกนี้ดีขึ้นทำผ่านอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับผมแล้วเราก็มีการจัดกิจกรรมนะฮะก็ที่เราวางไว้คือเรามองว่าถ้าเป็นกลุ่มคนทำงานเนี่ยเราทำผ่านอินฟลูเอนเซอร์ผ่านสื่อต่างๆแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาครับเราทำกับเรื่องของกิจกรรมที่ทำที่มหาวิทยาลัยนะฮะอาจจะมีเรื่องของตัววิทยากรนะครับหรือตัวแทนจากสาธารณสุขเนี่ยไปพูดให้ความรู้
ค่ะ
ด้านต่างๆพวกนี้เป็นต้นครับผม
อืม
ค่ะ
ถึงถึงเรียกว่ามันเป็นการใหม่ๆที่
เนาะ
เรื่องใหม่ๆที่เราเราไม่ได้ fix ว่าอะไรเป็นเรื่องตายตัวแต่ว่าถ้าเรามองว่าทางสังคมต้องการอะไรเรื่องไหนเป็นเรื่องที่เราต้องการ
อืม ๆ อื ม
address เราก็ขยายความช่วย
ค่ะ
ทันที
เหลือได้ครับผม
อา
เหมาะฟังดูแล้วเหมือนเป็นมากกว่าประกันที่เรารู้จักอะค่ะ หมายถึงว่าพอพูดถึงประกันภัยปุ๊บ เราจะคิดถึง
อา
ใช่ไหมคะ
การขายประกันโน่นนี่นั่น
อะไรอย่างเงี้ยอืม
อะไรอย่างงี้นะคะแต่อันนี้ที่ให้เนี่ย
แต่ ค่ะ
มันไม่ใช่ให้เฉพาะที่ Give Never Stop นะ
อื ม ใช่
ให้แบบเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
จริงๆต้องเป็นต้องเรียกว่าเป็นเจตนารมณ์ของท่านผู้บริหารครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมของคุณชัยนะฮะคุณชัยทำด้านนี้มาเยอะมากนะครับ
ค่ะ อื
อืม
หลายๆหลายๆแกนแล้วก็หลายๆครั้งที่เราเราเราทำหรือว่านายทำเนี่ยไม่ได้เป็นการพูดว่าเราทำจริงๆ
ม ค่ะ
อา
มีอีกหลายอย่างที่ที่ทางบริษัททำแต่ว่าคนภายนอกไม่ทราบเหมือน
อืม
ค่ะ
กัน
นี่ไง
เคยได้มีโอกาสสนทนากับทีมของกรุงเทพประกันภัยหลายท่านด้วยกันนะคะ
ครับผม
แล้วก็อยากให้คุณภัทรดนัยพูดถึงท่านเต็มๆอีกสักครั้งคุณชัย
ต้องบอกว่าทางคุณชัยเองครับเป็นเป็นผู้ที่มีจิตใจดีนะครับจริงๆท่านมองเรื่องของส่วนสังคม
ค่ะ
เรื่องมองเรื่องประโยชน์กับเรื่องของคนไทย
ค่ะ
ค่ะ
หลายๆอย่างหลายๆ product ที่ทำมาเนี่ยท่านก็มองว่าเป็นสิ่งที่คนไทยต้องการหรือว่าเป็นสิ่งที่คนไทยควรต้องต้องมีไว้เพื่อเป็นความช่วยเหลือยามฉุกเฉินครับก็อันนี้เป็นอารมณ์ที่ที่ท่านให้ไว้นะฮะเราคนทำงานเองเนี่ยเราก็เอาแกนหลักที่ท่านให้ไว้เนี่ยมาดำเนินการต่อนะครับหลายๆ
อืม ค่ะ
อืม
ครั้งเราทำงานเราเราต้องมองประโยชน์ของของผู้บริโภคนะครับเรามองว่า product ไหนที่มันตอบโจทย์สถานการณ์ปัจจุบันเราก็ขยายตรงนั้นมาอย่างเรื่องของอย่างที่เรียนครับอย่างสุขภาพจิตเองเนี่ยเราสร้าง
อืม
awareness แล้วหรืออย่าง product เองเราก็มองว่ามี product ตัวไหนที่มา support
อืม
คนที่นี้เหล่านี้หรือเปล่าอย่างนี้ครับเป็น
ค่ะ
ค่ะ
แนวทางที่ที่จริงๆต้องเรียนว่าเราต้อง balance ทั้งสองเรื่องทั้งเรื่อง business เองที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะกับเรื่องของการตอบแทนกับสู่สังคม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
คือได้คุยมีโอกาสได้คุยนะนะคะแล้วทุกคนก็จะพูดถึงคุณชัย
อาค่ะ
คุณชัยมี มีแนวคิดอย่างนี้ คุณชัยให้นโยบายอย่างนี้ คุณชัยทำเป็นตัวอย่าง
ใช่ครับ
อันนี้คือลักษณะผู้นำองค์กรที่
ใช่
อา
ต้องบอกว่าเป็นเลิศ
ที่พาองค์กรไปได้แบบ
ใช่
สุดยอดอะ
ใช่ คือผู้นำเนี่ยต้อง ต้องพาองค์กร
นายทำให้ดูเป็นตัวอย่างใช่
อา
ใช่ไหมคะ ต้องลงมือทำด้วย
ค่ะ
ครับผม
ไม่ว่าจะนำเรื่องอะไรก็ตาม ต้องทำให้เป็นตัวอย่าง
ครับ
อืม
แล้วมันจะเกิดความเชื่อขึ้นมาในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นในระดับไหนก็ตาม ในระดับครอบครัวก็เหมือนกัน คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม
ต้องทำตัวอย่าง
ต้องทำเป็นตัวอย่างใช่
ก็เป็นตัวอย่าง บอกลูก ลูกอย่าทำอย่างนี้นะ แต่พ่อแม่ทำ มันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมา
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ ในสังคมเหมือนกัน หน้าที่ตรงนี้ เราต้องทำแบบนี้นะ บอกอย่างนี้นะ แต่ <laughs> ตัวเองทำไม่ทำ
ใช่อันนี้ลูกก็
ก็ไม่ได้ ไม่ได้
จะไม่ทำตาม
ใช่ไหมคะ
อืมใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
นี่แหละ นี่แหละ มันเป็นสิ่งที่ดี
นะ <clears throat> ถึงได้เป็นกรุงเทพประกันภัย แคร์คุณทุกย่าง
อืม
ใช่
ก้าวไง
ขอบคุณมากครับ
ใช่ไหมคะ เหมาะสมมาก ๆ เลยจริง ๆ เนาะ แคร์ทุกคนและทุกย่างก้าวเลยนะคะ
ใช่ ใช่ทุกเรื่องราว
ใช่ครับ
ค่ะ
แม้แต่ อย่างที่คุณภัทรดนัยพูดถึงเรื่องโรคซึมเศร้า เมื่อปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหรู้สึกเหตุการณ์มันรุนแรงมาก
ค่ะ
มันรุนแรงจริง
จริงๆถ้าพีคจริงๆเมื่อสักสองปีที่แล้ว
ๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะช่วงนั้นที่ข่าวเยอะ
ใช่
อืม
ๆมีทั้งคนดังดาราอะไร
อาใช่
ค่ะ
เยอะๆครับผมช่วงนั้น
ค่ะ
แล้วมันก็มีผลกระทบ
อืม
ครับ
ต่อทั้งตัวเองต่อครอบครัวต่อสังคม
ครับแล้วเราน่าจะเป็นบริษัทประกันภัยเจ้าแรกที่ทำด้านนี้ครับ
ค่ะ
ก็เราร่วมมือกับสาธารณสุขมาตั้งแต่ตั้งแต่ปีแรกๆเลย
อืม
ในภาพขององค์กรคงไม่ต้องพูดถึงว่าเนี่ยคือการตอบแทนบุญคุณของประเทศนะคะ
ครับ
แล้วส่วนตัวคุณภัทรดนัยเองล่ะคะ
ครับ
คิดว่าตัวเองจะทำอะไรเพื่อประเทศชาติ
เอ่อ จริงๆส่วนตัวเองเนี่ยเรามองหาโอกาสที่ที่เราไม่ได้เอาเปรียบใครนะครับเราเราจริงๆเบสิกพื้นฐานก่อนที่อย่างที่ทางท่านสองทั้งสองท่านเนี่ยพูดมาตั้งแต่ต้นคือเริ่มที่ครอบครัว
อาค่ะ ค่ะ อืม
นะครับจริงๆการปลูกฝังของครอบครัวเป็นเป็นเป็นตัวตั้งนะครับอย่างคุณพ่อคุณแม่ก็จะสอนมาตั้งแต่ต้นคือเราไม่ได้เอาเปรียบใครแล้วก็เราพยายามที่ช่วยเหลือคนอื่นนะฮะคือคือคือพยายามจะมองมากกว่าสิ่งที่เราเห็นคือเหมือนกับว่าใครช่วยใครเดือดร้อนเราช่วยเหลือได้เราก็ช่วยเหลืออันนี้เป็นสิ่งที่ปลูกฝังตั้งแต่เด็กฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
เราโตมาเราก็รู้สึกว่าถ้ามี issue อะไรหรือที่เรา address ช่วยเหลือได้
ค่ะ
เราเราไม่เพิกเฉยตรงนั้นนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นแกนหลักที่ครอบครัวปลูกฝังมาฉะนั้นเนี่ยพอมา
อืม ค่ะ
adapt กับการทำงานเราก็จะเห็นว่ามันเราเราไม่ปิดกั้นเราพยายามจะมองว่าอะไรคือคือปัญหาอะไรคือ
อืม
ค่ะ
ประเด็นนะครับในการในการแก้ปัญหาในการช่วยเหลือ
ค่ะ
อืม
สังคมได้ตรงนี้เป็นต้น
ค่ะ
ปุ้มว่ามันเป็นการต่อ เอ่อ ส่งต่อมาเรื่อยๆนะ
ครับ
อืม
จากคุณชัยที่ส่งต่อมา
ค่ะ
คุณภัทรดนัยก็เชื่อว่าจะส่งต่อไปยังระดับน้องๆต่อไปด้วย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นบุญ อันนี้พี่ขอพูดถึงเรื่องบุญ
นะ
เพราะว่าเราพูดถึงบุญประเทศเนี่ยนะคะ
เออ
บุญคุณประเทศ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องบุญเนี่ย เมื่อเรามาอยู่ในองค์กรที่ที่เกื้อกูลผู้คน มีผู้นำที่เป็นผู้นำที่ดีนำเราเนี่ย เรานับว่าทำบุญมานะ เราถึงมาอยู่องค์กรนี้
ใช่ครับ
เหมือนกับประเทศอะปุ้ม
อืม ค่ะ
เหมือนกับประเทศชาติเหมือนกัน มีในมงคล สามสิบแปด ประการที่พูดถึงบุญคุณ บุญที่เราเกิดมา คือเราทำบุญไว้ ปฏิรูปเทสวาโสจักเนี่ย
ครับผม
เราถึงมาอยู่ประเทศนี้ เราไม่ได้ไปอยู่ประเทศที่อดอยากลำบากแห้งแล้ง แล้วก็เกิดภัยพิบัติเยอะแยะมากมาย
อืม
เราอยู่ในประเทศที่อุดมสมบูรณ์ นี่เป็นบุญของเราแล้วนะ
นี่เป็นบุญใช่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต้องรักษาบุญนี้ทำให้ต่อเนื่องอย่าทำลายบุญที่ตัวเองมีมาแต่ก่อน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้ที่คุณภัทรดนัยมาก็คือเพื่อที่จะมอบอุปกรณ์ช่วยชีวิตอีก
อืม ค่ะ
อ่า
อ่า เดี๋ยวเราจะมีแถลงข่าวกัน
ใช่นะคะ ก็ เอ่อ มอบอุปกรณ์ช่วยชีวิตในโครงการ Give Never Stop ของเราในมูลค่าเท่าไหร่คะ
สองแสนห้าหมื่นบาท
สองแสนห้าหมื่นบาทครับ
ไม่ธรรมดา นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ฟังที่เจ็บป่วยทุกข์ยากเดือดร้อนนะคะ ก็ Give Never Stop หลายคนก็คือไม่ไปไหนละ
อืม
เจ็บป่วยเดือดร้อนไงก็นี่เลยมาที่นี่เลย
ใช่พี่เองก็เคยเจอหน้าไมค์สดๆที่มีร้องไห้
นะคะ ใช่ใช่
เล่าเล่าให้คุณภัทรดนัยฟัง
ก็คือแบบว่าคุณพ่อเนี่ยป่วย
ครับผม
แล้วก็อยากได้รถเข็นใช่ไหมคะ ขอปุ๊บได้ปั๊บเลยค่ะ ได้ทันทีแล้วก็พอมารับไปเนี่ยก็ได้มีโอกาสตอนที่โทรมาคือลูกโทรมา แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับคุณพ่อ ตอนที่ได้รถแล้วคุณพ่อแบบดีใจมาก อืม ดีใจลูกโทรมาลูกก็ร้องไห้ คุยกับคุณพ่อคุณพ่อก็เสียงเครือ อะไรอย่างเงี้ยแบบดีใจมาก ขอปุ๊บได้ปั๊บ แล้วก็ได้นั่งรถเข็นแล้วก็ได้ออกไปกินลมชมวิวอะไรเงี้ย คุณภาพชีวิตเนี่ยดีขึ้นเยอะเออเป็นบุญมากๆเลยที
ชีวิตดีขึ้น ดีครับ
ค่ะ
เดียว
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่มามาตอบ ตอบโจทย์ได้เร็วขึ้นเมื่อก่อนเราเริ่มโครงการใหม่ๆเนี่ยเราต้องออกอากาศไปพักหนึ่ง
อืม
ว่าเนี่ยมีคนต้องการสิ่งนี้นะ
ค่ะ
พักหนึ่งถึงจะมีคนมาบอกว่าเอ้ยผมมีผมมีอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนเนี้ยโทรมาปั๊บได้ปุ๊บเลยเพราะ
ได้เลย
ได้เลย
ว่ามี
ดีมากเลยครับ
ผู้เกื้อกูลที่ดี
ใช่ ใช่นะ มีบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชนก็เอ่อช่วยช่วยเรามาตลอดเป็นพันธมิตรที่ดี
ค่ะ
นะคะ ที่ให้อุปกรณ์ต่างๆมาเยอะแยะมากมาย
อืม
ต้องขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเราจะมีพิธีมอบข้างล่างด้วยใช่ไหมคะ
ได้ครับยินดีครับผม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณคุณภัทรดนัย
อยากให้ฝากอะไรสักนิดหนึ่งทิ้งท้าย
ได้ครับ
เออค่ะ
อ่า
จริงๆต้องเรียนว่าช่วงนี้ครับจริงๆอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะฮะเพราะว่าเรื่องของ
ค่ะ
สุขภาพใจสุขภาพกายเป็นเรื่องสำคัญนะฮะก็ทั้งช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมแล้วก็หลายๆอย่างมันอาจจะเป็นเข้ามาเป็นผลตกกระทบกับจิตใจคนนะฮะก็อยากให้เข้มแข็งกันไว้นะ
อืม
ค่ะ
ครับแล้วก็สู้ๆกันต่อไป
ค่ะ
รวมถึงคุณภัทรดนัยแล้วก็ทีมกรุงเทพประกันภัยด้วยทุกท่านเลยทั้งทีมเลยนะคะ
ใช่ แล้วจะบอก จะบอกว่า จะบอกว่าเสียงดีมากอ่ะ
เออนะ
เสียงดีมากแล้วมีใจที่จะดูแลสังคม
เนาะ
มาเป็นดีเจกับเราไหม
ไหวพริบสู้ไม่ได้ครับ อันนี้ต้อง born to be จริงๆครับ ได้ครับผม
ไม่แต่น้ำเสียงนี่คือแบบเหมือนเป็นผู้ให้เนาะ
ใช่ใช่ใช่มันออกมามันออกมามีกระแสค่ะมีกระแส
น้ำเสียงใจดีน้ำเสียงแบบอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากครับ
เออ
ค่ะ
นะคะขอบคุณมาก
ขอบ
โอกาสหน้าคงได้คุยกันใหม่เนาะ
ได้ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ทีมด้วยนะคะสวัสดี
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ มากันทั้งทีมเลยเนาะ ขอบคุณมากๆกับกรุงเทพประกันภัย
ผม ได้ครับ
แค่คุณทุกย่างก้าว
เจอกันมานานมาก
ค่ะ
อยู่กันมานานอยู่กันต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะ
โอเคครับ
ขอบคุณ
คะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี
ค่ะ และเดี๋ยวเราจะมีพิธีมอบกันข้างล่างเนาะ
เดี๋ยวลงไป
ได้
ค่ะ
ข้างล่างนะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ะ พันธมิตรที่ดีของเรานะฮะแล้วก็จะเป็นพันธมิตรที่ดีตลอดไปกับสวพเก้าหนึ่งเราด้วยนะคะ
เนาะ อืม ใช่
แอบกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชนนะคะ
นี่จะหมดเวลาแล้วใครมารอหรือเปล่า
อืม ยังยังมียังมีประมาณสองหนึ่งนาทีค่ะอ่าอ่าหนึ่งนาที
ยังนะ ยังนะ หนึ่งนาทีหนึ่งนาที เราก็เตือนตัวเองนี่แหละก่อน
ค่ะ
เราไม่ต้องไปมองอะไรไกลหรอกเอาตัวเองก่อน
จริง
เราทำหน้าที่ได้ถูกต้องเหมาะสมหรือยัง
อ่า
บทบาทของเราที่ได้รับมาเต็มที่แล้วหรือยัง
อืม ใช่
นั่นแหละคือการตอบแทนบุญคุณประเทศแล้ว
ใช่ค่ะ มีโอกาสได้เกิด
เป็นคนไทยไหม
อ่า
เป็นคนไทยก็ต้อง
ตอบแทนประเทศไทย
ใช่
มีโอกาสได้เป็นคนไทยแล้วนะก็อย่าลืมตอบแทนประเทศไทย รักประเทศไทย รักคนไทย แล้วก็รักสังคม
ใช่
แล้วก็
ใช่
มอบสิ่งดีๆให้กับประเทศไทย
ค่ะ
มี มีบทบาทอะไรอย่างที่พี่เล็กบอก ทำบทบาทนั้น
อืม
ให้ดีที่สุด
ถูกต้องเหมาะสมอย่างอย่างดีที่สุด ทำอย่างดีที่สุด
ด้วยความรักชาติ
นั่นแหละ
รักเธอประเทศไทย
สัญญาจะไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ
เสียใครไม่ใช่เสียเธอ ไปนะคะกับ Lady Duo
ดูโอโอ
โอ้โห
โห I love Thailand
I love you Thailand เจอกันใหม่พฤหัสหน้าค่ะ
ค่ะ
Lady Duo ถนนสายร้อนสุดยอดรถติดประจำ